สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจ้แดงก็สิมาเว้าเรียงเล่าชีวิตของเจ้แดงในช่วงหนึ่งเนาะจ้ะครั้งหนึ่งในชีวิต ที่เจ้แดงเคยคิดสิฆ่าตัวตายเพราะสาเหตุอีหยังเนาะจ้ะเนาะมาฟังกันเบิ่ง เนาะจ้ะ เริ่มแรกนี่เจ้แดงก็สิเว้าว่า เจ้แดงกับแฟนเนาะจ้ะ คบกันได้สามปีปีที่สี่เจ้แดงกับแฟนก็ แต่งงานกัน แต่งงานกัน ภายในปีนั่นภายในปีที่เจ้แดงแต่งงานเนาะจ้ะ เจ้แดงกับท้องเนาะ เจ้แดงสรุปแล้วเจ้แดงท้อง ท้องบ่แม่นท้องก่อนแต่งเนาะจ้ะแต่งแล้วจังท้องเนาะ <laughs> เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้น อยู่กันมาเนาะจ้ะอยู่กันมากับแฟนพ่อเฮาแต่งงานกันแล้วเฮาก็อยู่กันมา อยู่กันมาก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันมาเรื่อยๆเนาะจ้ะเจ้แดงก็สิเป็นคน แบบตอนท้องนี่สิเอาแต่ใจเจ้าของ <laughs> เอาใจเจ้าของเอาแต่ใจเจ้าของอีหยังนิดๆน้อยๆก็สิงอนแต่เขา งอนแต่แฟน แฟนเนี่ยเขาก็ บอกว่าเธอจะงอนหลายเวลาเขาไปเฮ็ดงานกลับมาเนี่ยเขาเมื่อยเขาหยังกลับมาก็ถามเขาแน่ว่าเขาเมื่อยบ่อิหยังสินะ เจ้แดงสิงอนจังเดียวงอนเลี้ยง ความเจ้าชู้เขาเลี้ยง ได้ยินได้ฟังอิหยังมานิดๆน้อยๆเจ้แดงก็สิเอามา มางอนเขานะจ๊ะมางอนแฟน ทะเลาะกับแฟนนี่หยังสินะ ก็สิเป็นจั่งซี้มาเรื่อยๆเนาะจ้ะ จน เจ้แดงท้องได้ห้าเดือน เนาะจ้ะ ห้าเดือน ห้าเดือนเราก็เริ่มเริ่มทะเลาะกันรุนแรงขึ้นแต่ว่าทะเลาะกันนี้บ่ให้คนเห็นดอกจ้ะเจ้แดงกับแฟนสิทะเลาะกันอยู่ในห้องเนาะเวลากลับเข้าห้องก็สิทะเลาะกัน มื้อหนึ่งมา คือเจ้แดง แบบ ขี้หึงนำ ขี้หึงอันดับหนึ่ง ได้แฟนเจ้าชู้เนาะจ้ะแฟนเจ้าชู้เฮาก็เลยหึงตัวบาดนี่ <laughs> ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเฮ็ดจั่งเป็นจั่งซี้อยู่ตลอดเนาะจ้ะ ก็เจ้แดงก็เลยมาคิดว่า คือคนท้องนำเนาะจ้ะคนท้องมันคิดหลายนำ ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้าเฮาอยู่นำกันต่อไปนี่ ก็สิเป็นจั่งซี้อยู่ตลอดเนาะจ้ะ เป็นจั่งซี้อยู่ตลอดได้ฮ้องได้ไห้ยามมื้อคืนเวลาเขาเวลาเขาอ่าแฟนเจ๊แดงบ่อยู่เจ๊แดงก็คิดไปละเขาต้องไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นคนนี้ก็คิดไปแล้วก็ไห้ไปได้บัดนี้หมอนน่ะมีตั้งแต่คราบน้ำตาคิดไปแล้วก็ไห้ไปอยู่ผู้เดียวนะพี่น้องต่อมาความเจ้าชู้ของแฟนนี่มันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่าเขาบ่ดีล่ะเขาก็ดีนำแต่ว่าเรื่องเจ้าชู้เขาเขาหยุดบ่ได้เขาบอกว่าเขาหยุดบ่ได้เนาะอืมเจ๊แดงก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้าอยู่นำกันต่อไปเจ๊แดงก็ต้องเจ็บปวดอยู่ตลอดตลอดไปถ้าเลิกแล้วก็สิเจ็บปวดแค่ครั้งเดียวมันก็สิหายเจ๊แดงคิดจั่งซี้เนาะจ้ะตอนนั้นท้องห้าเดือนอีกสี่เดือนก็สิคลอดเนาะจ้ะเนาะก็เลยเว้ากันทะเลาะกันแล้วก็เว้ากันว่าเลิกกันเฮาเลิกกันแล้วเจ๊แดงก็เป็นคนอ่ะเออเลิกเลิกเลิกแล้วเลิกแล้วก็แบ่งของแบ่งหยังกันก็คุยกันดีๆเนี่ยจ้ะคุยอยู่ในห้องเนาะเลิกกันอ่าเจ๊แดงก็สิแบ่งของหยังให้เขาที่มันจำเป็นสำหรับเขาเวลาเวลาเขาอยู่ห้องอยู่ห้องคนเดียวเสียมาเขาต้องมีนั่นมีนี่ใส่เนาะผู้ชายเนาะเจ๊แดงก็เธอเอาอันนี้ไปฉันเอาอันนี้แล้วก็เจ๊แดงบอกว่าเจ๊แดงก็สิย้ายกลับคืนไปอยู่หม้องเฮ็ดงานหม้องหม้องเฮ็ดงานเพราะว่าหม้องเฮ็ดงานที่เจ๊แดงเฮ็ดงานเนาะจ้ะกับหม้องเจ๊แดงอยู่กับแฟนนี่มันคนละหม้องเนาะหม้องเจ๊แดงอยู่กับแฟนนี่อันเฒ่าแก่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นห้องให้แหมอ่าสำหรับคนครูเนาะจ้ะสำหรับคนครูเพิ่นก็สิอยู่อีกหม้องนึงบัดนี้เจ๊แดงก็บอกว่าเจ๊แดงสิเป็นคนย้ายออกไปเองย้ายกลับไปอยู่หม้องเก่าหม้องที่เจ๊แดงนอนอยู่กับหมู่กับพวกหม้องเฮ็ดงานเพราะว่าข้างล่างเฮ็ดงานข้างบนก็สิเป็นหม้องนอนเนาะจ้ะเนาะก็เลยตกลงกันเจ๊แดงย้ายออกก่อนให้พี่คนที่ข้างห้องเนาะจ้ะให้แฟนเพิ่นมาขนของเจ๊แดงลงไปลงไปให้เนาะจ้ะตอนนั้นท้องอยู่ขนบ่ได้กลับมาอยู่กลับมาอยู่หม้องหม้องเฮ็ดงานได้บาดนี้มานอนอยู่พี่แล้วการที่เฮาอุ้มท้องผู้เดียวเนาะจ้ะโดยที่บ่มีสามีอยู่เคียงข้างเนาะแต่ว่าแฟนเจ๊แดงนี่เขาก็เฮ็ดงานในหั้นล่ะจ้ะเห็นหน้ากันทุกมื้อแต่บ่ได้คุยกันเพราะว่าเลิกกันแล้วมันทำใจยากเนาะจ้ะที่เฮาสิกลับมาคุยกันเจ๊แดงก็บ่ได้คุยอิหยังกับแฟนจนเฒ่าแก่เพิ่นบอกว่าอ่าแดงว่าซั่นว่าถ้าถ้าเธออยากจะคุยกับแฟนเธอคุยได้นะแบบเพิ่นว่าเห็นคุยกันเนาะย่างผ่านกันก็ย่างสวนไปสวนมาซื่อเฮ็ดงานหม้องเดียวกันเนาะจ้ะ แล้วอีกอย่างตอนนั้นเจ้แดงท้องเจ้แดงสิเป็นคนแบบโมโหร้ายเนาะจ้ะ ก็สิได้เลิกกันอันอันมันเป็นนำสาเหตุที่เจ้แดงโมโหร้ายนำแต่ว่าเจ้แดงบ่แสดงให้คนเห็นดอก สิมีแต่อยู่ในห้องเวลาเฮาอยู่กันสองคนเนาะจ้ะความร้ายกาจของเจ้แดงบ่มีคนเห็น ก็บ่ได้โทษบ่ได้โทษแฟนดอกเนาะจ้ะว่าทิ้งเฮาไปเฮาตัดสินใจที่สิเลิกกันเองเนาะจ้ะ ต่อมา เจ้แดงก็อยู่คนเดียวอยู่ผู้เดียวอยากกินอิหยังลางคนเขาสิแบบว่าชีวิตคู่ของเขาก็อ่ามีความสุขเนาะจ้ะแต่สำหรับเจ้แดงนี่ มันบ่ได้มีความสุขคือเฮาวาดหวังไว้เนาะจ้ะ อยากกินหยังท้องใหญ่ก็ต้องย่างไปหาซื้อมากินเองเพราะว่าบ่มีผัวสิสิไปหาซื้อมาให้กินเนาะจ้ะ มาอยู่กับหมู่กับพวกหมู่กับพวกก็ดีนำเนาะจ้ะ เวลาเจ้แดงซักผ้ามันอ่ามีหมู่อยู่คนหนึ่งเนาะอ่าตอนนั้นเนาะเวลาเจ้แดงซักผ้าเจ้แดงสิบ่ทันได้เอาขึ้นไปขึ้นไปตากเนาะจ้ะเพราะว่าเวลาซักผ้าต้องเอาไปตากอันเทิงดาดฟ้านะจ๊ะมันต้องมันสิมีบันไดวนย่างขึ้นไปคันสำหรับคนท้องมันก็อันตรายแน่อยู่อิหยังสิจ้ะบันไดเหล็กเนาะบันไดวนขึ้นไปเทิงดาดฟ้านะอ่าหมู่คนนี้เพิ่นก็สิโยกขึ้นไปไว้ให้ทุกเที่ยเนาะจ้ะเพิ่นดีดีคนนี้ก็ได้ก็บ่เคยลืมเลยจ้ะหลังจากนั้นมาเนาะอ่าอยู่มาก็มีคนเขากระทบกระแทกไปทางใดเขาก็เว้าพื้นซุบซิบนินทาเฮาแล้วก็ลางเที่ยกินข้าวเนาะจ้ะขึ้นไปกินข้าวกินข้าวอยู่หม้องโรงงานเจ้แดงเนาะแต่กี้เป็นโรงงานเนาะบ่ทันได้เป็นบริษัทเนาะแต่มันมีคนหลายบ่จ้ะคนหลายนั่งกินข้าวเป็นเป็นเป็นวงจ้ะเป็นกลุ่มเป็นเป็นผ้าไผผ้ามันนั่นแหมเป็นมีผ้าขาวล่ะพี่น้องผ้าขาวคือบ้านเฮานี่ล่ะแล้วก็อ่าผ้าหนึ่งสิมีประมาณแปดหรือเก้าคนแล้วแต่เนาะจ้ะแล้วแต่อ่าเวลาคนเขามาอยากสิเข้ากลุ่มใดเขาไปกลุ่มนั้นจังซี่นะก็สิมีคนเนาะมีคนอยู่คนหนึ่งเพิ่นก็สิเว้ากระทบกระแทกเฮาว่าเอ่อว่าไอ้แดงผัวมันทิ้งจังสันจังสี่เพิ่นก็สิเว้าเนาะจ้ะเฮามันก็แทงใจดำเฮาคนก็เหลียวเบิ่งเด้บาดนี้แม่นบ่เหลียวเบิ่งเฮาเหลียวเบิ่งเฮาเป็นตาเดียวกันนะเฮาก็แบบก็อายคนอยู่เนาะจ้ะอายคนอยู่แต่ว่าก็อดทนเอา กินข้าวแล้วแล้วก็เข้าห้องน้ำ ฮ้องไห้อยู่ผู้เดียว เพราะว่าที่เพิ่นเว้ามามันกระทบกระแทกมัน แทงใจดำเฮาเนาะจ้ะ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ว่า จิตใจเจ้แดงนี่ โอ้ยบอกบ่ถูกเนาะจ้ะก็คิดเอาคนท้องเนาะ ท้องแบบบ่มีผัวอิหยังสินะ หลังจากอ่าใกล้สิคลอดแล้วเนาะจ้ะคือเจ้แดงทนมาตลอดกูต้องทนให้ได้กูต้องทนผู้ใดเว้าให้กูกูต้องแบบ อ่า ใจต้องเข้มแข็งอิหยังสินะ อยู่มามื้อหนึ่ง เจ้แดงบ่รู้ว่าคิดอิหยัง มันรู้สึกว่ามื้อนั้นมันสิเป็น เศร้าๆเป็นวังเวงบอกบ่ถูกเนาะจ้ะเจ้แดงก็ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงดาดฟ้าผู้เดียว นี่ล่ะช่วงว่าคิด คิดสั้นสิคิดสิฆ่าตัวตายคือช่วงนี้ล่ะจ้ะ คิดไปว่ากูเป็นหยังคือจังมาอาภัพแท้ ชีวิตคู่นี่ เกิดมากับอ่าพ่อกับแม่ก็เลิกกันพ่อมาพ่อมารุ่นเจ้าของเจ้าของก็มาเลิกกันอีกอีหยังสิเนาะจ้ะเนาะ คิดไปคิดมาหรือว่า สิฆ่าตัวตายซะเนาะให้มันให้มัน แบบหายเจ็บปวดอีหยังสินะ ตอนนั้นคิดว่าสิเอาเอาเอาเชือกนี่แหละจ้ะ เชือกไปผูกคอตายจ้องใส่อ่ามันสิเป็นมันสิเป็นกรงเนาะเป็นกรงเป็นตะข่ายแม่จ้ะเป็นเหล็กนะ ล่ะเจ้แดงว่าสิผูกคอตายแต่เรื่องนี้สิบ่เคยเว้าให้ผู้ใดฟังเนาะจ้ะ สิผูกคอตายมื้อนั้นแล้วใจจุกคิดขึ้นมา เอ๊ะ ถ้ากูตายไปนี่ผู้ใดสิเลี้ยงแม่กูน้ออิหยังสินะ แม่ก็เฒ่าลงทุกมื้ออิหยังสินะ เพราะว่าเจ้แดงนี่เป็นเสาหลักของของครอบครัวเลยจ้ะ เพราะว่าแม่เจ้แดงมีลูกแค่สองคน ลูกเจ้แดงนี่เป็นลูกคนโตส่วนน้องชายนี่ก็อ่า บ่ได้เลี้ยงเนาะจ้ะขี้เหล้าเมายาก็รู้อยู่บ้านเฮาน่ะผู้ชาย ขี้เหล้าเมายาบ่ได้เลี้ยงแล้ว เจ้แดงก็เป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วอีกอย่างมาคิดเบิ่งโอ้ยลูกในท้องลูกที่เกิดจากความฮักของเฮาเป็นหยังเฮาสิมาเฮ็ดเขาเสเขาไปนำทั้งๆที่เขาบ่รู้เรื่องรู้ราวนำเฮาเนาะจ้ะเนาะลูกก็ได้ ก็เลยจุกคิดขึ้นมา ต้องให้เขาลืมตามาดูโลก เพราะว่า ลูกของเฮามันเกิดจากความฮักของเฮาเนาะจ้ะ เจ้แดงก็เออ โอ้ยเกียบไปเนาะ ใจอ่อนลงอ่อนลงเนาะจ้ะคิดฮอดหน้าลูกที่สิเกิดขึ้นมาแล้วก็คิดฮอดแม่ซั่นเด้ ก็เลยคิดว่าต้องสู้ต่อไป เพื่อ ลูกกับแม่นี่สิสิได้เป็นกำลังใจเฮา สู้ต่อไป อีกบ่กี่เดือนอีกบ่กี่มื้อลูกเฮาก็สิเกิดแล้วอิหยังสิเนาะจ้ะ เจ้แดงก็ลงมาตัวบัดนี้ลงมาโอ้ยเกือบแม่นนี่ล่ะกะการอยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะแล้วเฮาคิดอีหยังแบบอารมณ์ชั่ววูบของเฮาเนาะจ้ะแต่เจ้แดงก็บ่ได้เฮ็ดลงมาก็เฮ็ดโตปกติเนาะจ้ะผู้ใดสิเว้าอีหยังว่าอีหยังเฮาก็แบบน้อยใจอยู่ไห้อยู่แต่ไห้บ่ให้คนเห็นเขาไปไห้ในห้องน้ำตลอดเนาะจ้ะเจ็บปวดนะมื้อนึงรอจนว่าเจ้าของสิคลอดละอ่าพอมื้อนึงมาเนาะตีห้านี่ล่ะเจ้แดงรู้สึกว่าเจ้แดงปวดท้องเนาะจ้ะปวดท้องปวดคือคือเฮาปวดท้องถ่ายนี่แหมเจ้แดงก็เลยลุกลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำบ่ฮู้ดอกตอนนั้นยังทันได้ฮู้ว่าเจ้าของอ่ะสิคลอดเนาะจ้ะเนาะคิดว่าเจ้าของปวดถ่ายธรรมดาก็เข้าไปถ่ายธรรมดานี่ล่ะจ้ะก็ถ่ายถ่ายแล้วออกมาออกมามันก็ปวดมาอีกบัดนี้ปวดท้องเนาะจ้ะปวดมาอีกก็เข้าลุกไปเข้านะไปเข้าอยู่สามเทียเนาะจ้ะไปถ่ายอยู่สามเทีย <laughs> พอจะถ่ายสามเทียแล้วเอ๊ะมันเริ่มผิดปกติแล้วตอนนั้นเจ้แดงก็อายุยี่สิบสองปีเนาะจ้ะเนาะท้องนะอายุยี่สิบสองปีบ่ฮู้ว่าการเจ็บท้องออกลูกเป็นจังไดเฮาก็คิดว่าแต่เฮาปวดท้ายบัดนี้พอตาเจ็บนำๆมามันสิมาแต่ละบาทเนาะเจ็บเจ็บมาแต่ละบาทแล้วมันก็หายไปเนี่ยจ้ะเจ้แดงก็เลยเออบ่ไหวแล้วลองลองไปอ่าถามหมู่กันนะพอดีไปทาอ่าไปหาอ่าคนเฮ็ดงานนั่นเพิ่นชื่อพี่แหม่มเนาะจ้ะก็เลยไปถามพี่แหม่มพี่แหม่มอ่าพาข้อยไปโรงพยาบาลแหน่อ่าคือจังสิอ่าคลอดลูกนี่ละว่าซั่นน่ะเจ้แดงบอกเพิ่นเนาะอ่าข้อยเจ็บท้องคือข้อยสิคลอดลูกนี่ละเพิ่นก็เลยว่าอีหลีบ่อืมเตรียมตัวเตรียมตัวแล้วบัดนี้เพิ่นก็พาพาลงไปข้างล่างเพิ่นเลยบอกว่าสิให้เอิ้นรถสามล้อบ่ว่าซั่นว่าเจ้แดงบอกว่าบ่ต้องเอิ้นย่างเอาเพิ่นย่างไปคุยกันไปเพิ่นเลยว่าอ่ามึงเจ็บอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่นว่ามึงเจ็บท้องสิคลอดอีหลีบ่เดี๋ยวนี้เจ็บมันสิเจ็บมาเป็นบาดได้ว่าจั่งซี้ <laughs> ก็ย่างไปโรงพยาบาลตอนนั้นเจ้แดงก็บ่อยู่ไกลจากโรงพยาบาลเนาะจ้ะอยู่เจ้แดงเฮ็ดงานอยู่บางรักย่างไปโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะจ้ะใกล้ๆจังซี้นะย่างไปก็คุยกันไปไปฮอดโรงพยาบาลอ่าพยาบาลเพิ่นก็บอกว่า อ่าสามีไปไสว่าซั่นว่า ก็เลยบอกว่าสามีบ่ได้อยู่นำกันแล้วเลิกกันแล้ว เพิ่นก็เลยบอกว่าเออโตคนเดียวถ้าโตคนเดียวก็เออมาเซ็น เซ็นเองเลยเพิ่นว่าบ่มีสามีมาเซ็นน่ะเซ็นเองเลยเซ็นสิคลอดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ถามว่าสิคลอดเองหรือว่าสิให้ผ่า เจ้แดงก็บอกว่าคลอดเองอืม พยาบาลมันก็เลยบอกว่าเออถ้าคลอดเองได้คลอดเองดีกว่าเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยเพิ่นก็พาเขาไปห้อง ห้องอ่า พักอ่ารอคลอดเนาะจ้ะ ห้องห้องที่รอคลอดมันสิเป็นอีกห้องนึงห้องคลอดก็เป็นอีกห้องนึงนะ ไปรอคลอดเดี๋ยวมันก็เริ่มเจ็บนำมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเจ็บหลายชั่วโมงอยู่เจ้แดงเจ็บแต่ตีห้าเนาะ ไปออกว่ามันสิบ สิบโมงเช้าหรือสิบเอ็ดโมงเช้านี่ล่ะจ้ะ เจ้แดงไปคลอด ก่อนสิคลอดกับเจ็บปวดท้องโอ้ยโอ้ยแต่ว่าบ่กล้าฮ้องแฮงดอกย้านเพิ่นด่าเนาะจ้ะแต่ว่าคนคนอยู่ข้างเตียงเจ้แดงเนี่ย ลงไปคลานโกคลานโกอยู่ใต้เตียง เจ้แดงก็เทิงอยากหัวเทิงเจ้าของเจ็บท้องบาดนี้ เห็นเขาเฮ็ดจังซั่นเขาคลานโกคลานโกอยู่ใต้เตียงนะ <laughs> ลางคนก็พับผ้าแล้วพับผ้าอีกเอาออกเอาเข้าแบบเขาเจ็บแฮงบ่ฮู้ว่าเขาสิเฮ็ดจังใดแล้วมั้งเนาะจ้ะเนาะเออเจ้แดงก็เทิงอยากหัวเขาเทิงเจ็บเจ้าของก็เทิงเจ็บเพิ่นก็มาล้วงเฮาได้บัดนี้มาเบิ่งว่าปากช่องคลอดเฮาเปิดไป เปิดสองเส้นแล้วอืมโดนๆก็มาเที่ยนึง แล้วก็เปิดแล้วสามเส้นนี่หยังสินะ ช่วงที่เปิดสามเส้นเนาะจ้ะเจ้แดงปวดแห้งแห้งปวดท้องเนาะจ้ะ อ่าก็ฮ้องโอ้ยโอ้ยอยู่อ่าตาก็เหลียวเบิ่งตั้งแต่พยาบาลว่าให้เพิ่นมาเบิ่งเฮาจังซี่นะเฮาปวดแห้งนะ แล้ววันนี้อ่ะนะอ่า พยาบาลมั้งเพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้าปวด ถ้าเธอปวดมากๆก็เบ่งเลยว่าซั่นว่าอืมบัดนี้เจ้แดงก็บ่กล้าเบ่งเนาะจ้ะเนาะถ้าเบ่งแล้วก็ย้านแบบว่าเจ้แดงตอนนั้นเจ้แดงเป็นริดสีดวงอยู่เนาะจ้ะ อ่าเป็นติ่งริดสีดวงอยู่ตอนนั้น ถ้าเบ่งนี่ย้านริดสีดวงมันออกมาหลายซั่นเด้ก็เลยบ่กล้าเบ่งยุ่มไว้จังซี้นะ <laughs> ตอนนั้นย้านริดสีดวงเจ้าของออกมาหลาย บัดนี้พอปวดมาแห้งทนบ่ไหวพ่อเพิ่นบอกว่าให้เบ่งเจ้แดงอะเบ่งอึดอึดอยู่สามเที่ยเนาะจ้ะ หัวโผล่มาเลยบาดนี้ <laughs> พยาบาลเพิ่นก็เฮ้ยหัวออกแล้วหัวออกแล้วซั่นว่า ก็เลยเอาอุ้มเจ้แดงไปเลยไปเข้าห้องคลอดเลย หมอเพิ่นก็เลยหมอเพิ่นก็แบบทำวิทำการคลอดอิหยังแล้ว ก่อนสิคลอดหรือว่าคลอดแล้วเจ้แดงก็จำบ่ได้เนาะหมอก็ถามว่าเธอสิฉีดยาหลังหลังอ่าอ่ารับหลังคลอดบ่ เจ้แดงบอกว่าฉีดอืมเพิ่นก็ฉีดให้ พอตะคลอดออกมาแล้วลูกเจ้แดง ฮ้องไห้บ่เซาเลยพี่น้องไห้คักไห้แน่จนหมอเพิ่นว่าโอ้ยเจ็บแค้นอะไรนักหนาว่าซั่นว่าไห้บ่เซาหลายจนว่าอุ้มออกไปยังอันกากกากอยู่เสียงลูกเจ้แดงก็ได้ <laughs> ไห้ดีคัก <laughs> เออจ้า คลอดแล้วแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไม่เย็บเพราะว่าเจ้แดงยังบ่ทันได้รับทันทีเลยที่ว่าหมอฉีดยารับหลังคลอดให้เนาะจ้ะเนาะ เย็บบาดนี้พี่น้องเย็บสดๆนะโอ้ยเจ็บคักเจ็บแน่เออ ลูกก็บ่ได้เห็นหน้าดอกจ้าเห็นแต่แต่เขายกให้ยกให้เบิ่งอันอันอยู่ไกลๆพู้นน่ะ ว่าลูกเธอเป็นผู้ชายเด้อครบทุกอย่างเออเฮาก็ดีใจยาวแล้วว่าลูกเฮาบ่ได้พิกงพิการอีหยังเนาะเออว่าได้ผู้ชายเด้ออีหยังสินะ เฮาก็ยกออกไปยกออกไปเลยเขาบอกเฮาก็ยกออกไปเลย <laughs> นี่แหละจ้าเรื่องเล่าของเจ้แดงที่ว่าเจ้แดงเป็นหยังคือช่วงในชีวิตช่วงหนึ่งคิดสิฆ่าตัวตายเนาะจ้ะเพราะสาเหตุอีหยัง หลังจากคลอดแล้วนี่ล่ะพี่น้อง รอเบิ่งคลิปหน้าเนาะจ้าว่าเหตุการณ์มันสิเป็นจั่งใดเนาะ ต่อไป เดี๋ยวเจ้แดงก็สิมาเว้าเรื่องเล่าชีวิตของของเจ้แดงซัวสิได้มีมื้อนี้ว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า